มันเป็นวันหนึ่งที่ผมกำลังจะหาเกมเล่นแก้เบื่ออยู่ และผมก็ได้นึกถึงเกมเกมหนึ่งมาได้ เกมจาก Chilla's Art ซึ่ง Chilla's Art นะครับ เป็นบริษัทเกมจากญี่ปุ่นนะครับ ที่เขาจะทำเป็นแนวเกมผี ผมก็เลยสนใจ ก็เลยลองคลิกเข้าไปหาเกมดู และทีนี้ผมก็ไปสะดุดกับเกมหนึ่ง เกมที่มีชื่อว่า Okaeri Okaeri ในภาษาญี่ปุ่นจะแปลว่ายินดีต้อนรับกลับมา ซึ่งคำคำนี้ในญี่ปุ่น คนที่อยู่ในบ้านเนี่ยจะต้องพูดเวลามีคนกลับมาจากบ้าน ปกติเวลาคนญี่ปุ่นเขากลับบ้านมาเขาจะพูดคำว่ากลับมาแล้วนะ และคนในบ้านก็ต้องขานรับยินดีต้อนรับกลับ ผมก็เลยรีบซื้อ แล้วก็เล่นเลย โดยที่ไม่ได้อ่านอะไรเลย แม้กระทั่งคำอธิบายใต้เกม โอ้ จริงๆอ่ะ คือเกมนี้มันเกมมานานแล้วเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปลดเสียงเกมมันนึงเกมมันดังมากเลย
もうこんな時間？
สายแล้ว
帰らなくちゃ。
ต้องกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวนะ ผมไม่ค่อยไม่เคยเล่นเกมจากค่ายนี้มาก่อนเลยประเด็นคือเสียงมันดังมาก เป่าไปสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน สุภาพก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมค่ายนี้เขาทำภาพแบบนี้กันนะ แต่ว่าเกมค่ายนี้ไม่เคยเล่นเลยนะ
えーっ
เอิม
と、あー、やば。
หาบ้านแล้ว
家の場所どこだっけ？
บ้านอยู่ไหนอีกแล้วเนี่ย เอ้าจำบ้านตัวเองไม่ได้เหรอ น่าจะอยู่ทางซ้ายนะ เอ้ย แต่ว่าเกมเนี้ย เหมือนตอนนี้คือเราอยู่ในหมู่บ้าน หมู่บ้านไหนก็ไม่รู้เนี่ย แต่มันเป็นหมู่บ้านที่แบบแคบมากเลย อันนี้อะไรอะสนามเด็กเล่น เอ้ย อันนี้มันโดเรมอนนี่หว่า มีที่กดน้ำ กดได้ไหม ตู้กดน้ำหรือว่าอะไรเนี่ย เหมือนเป็นพวกแบบน้ำอารมณ์มันพวกเนี้ย โอ้ย เสียงอีกาดังมากเลย ทางบ้านเราน่าจะเป็นทางนี้นะ
わあ、こっちじゃない気がする。
ฉันไม่คิดว่าอย่างนี้นะ แสดงว่าผิดทาง เรามาผิดทางใช่ไหมเนี่ย เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่บ้านเรานี่หว่า แสดงว่าด้านขวา เออ ด้านขวาถูกแล้ว ขวาร้าย ซ้ายดี สรุปคือมันหลอกนะครับ เราต้องเชื่อว่าซ้ายร้ายขวาดี เอานี่เหรอบ้านเรา อ๋อ อ๋อ ไม่ใช่ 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 เหมือนกับว่าตัวละครเราน่าจะเป็นเด็กนักเรียนนะ คิดว่านะ เอ็กซ์ช่างมาเถอะ นั่นอะไร เฮ้ย บ้านใครนี่ อ้าว อี กด อี ได้เหรอ เฮ้ย อันนี้บ้านเราเหรอ เอ้า เฉยเลย ตอนแรก ตอนแรกก็นึกว่าเป็นแบบ อีสเตอร์เอ็ก
ただいま。
กลับมาแล้ว อุ้ย บรรยากาศมัน ช่างน่ากลัว อุ้ย ทำไมทำไมบ้านเราบ้านเรามันล็อกวะหรือว่าเรามาผิดบ้านหรือเปล่าเนี่ย บ้านใครมันล็อกบ้านตัวเองวะ ผิดหลังวะเนี่ย เปิดไม่ได้สักห้องเลย อะไรเนี่ย อ่าแล้วก็ห้องนี้ เฮ้ย ห้องนั้นเปิดเอง ด้านล่างเนี่ยเลยแสดงแสดงว่าน่าจะเป็น
え、
คุณแม่
お母さん？
อะไรอะอะไรอะแม่อยู่ไหนเมื่อกี้ไม่เห็นแม่เลย อ๋อเมื่อกี้คือเสียงเปิดประตูด้านล่างอ๋อเข้าใจละ เอ้ยปรับภาพสักนิดหน่อย อ๋อนี่ห้องนี้เปิดแล้ว
気のせいかな。
อาจจะเป็น อะไรอาจจะเป็นเพลงฉันแสดงว่าเขาเอา Google มาแปลเนี่ยลุงนี่บอกปรับเป็นภาษาไทยดีกว่าเอ้ยโอ้นี่ไง นี่ไง เออแต่พอปรับแบบนี้แล้วมันไม่ค่อยน่ากลัวนะ แต่แต่เอาแบบนี้ดีกว่าเมื่อกี้มันลายตามากเลย
そういえば最近、
เมื่อเร็วๆนี้
お母さん元気ないな。
แม่รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทำไมนะนี่นี่อย่าบอกว่าแม่แม่เป็นผีเนี่ย แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้แม่เราโอ้โหแม่อย่าบอกนะว่าแม่แม่เป็นผีเนี่ย ตอนนี้ขอดาวไปมั่วๆก่อนเลย อ๋ออันนี้ห้องนี้เปิดได้มีที่เปิดได้เปิดได้ เฮ้ยสวยนะเนี่ย แล้วประเด็นคือทำไม ทำไมตัวละครหลักเรามาจำไม่ได้ว่าบ้านเราอยู่ไหนเนี่ย แมวหลงทาง
ん？猫ちゃん？
แมวเหรอ แมวอยู่ไหนไหนแมว เอ๊ะเราต้องไปไหนต่อดี ห้องอื่นไปไม่ได้แล้วอ่ะ เฮ้ยทำไมกระตุก แหมโหลดผีใช่ไหม โหลดผีแน่เลย เอ้ยมีกล่องอะไรด้วย มันเหมือนเป็นบ้านที่เราเพิ่งย้ายมาเลยนะ โอ้ยโอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
最後にテレビ見たのいつだっけ？
ดูทีวีเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ยเฮ้ยนี่อันนี้ไม่รู้เนี่ยว่าทำอะไรต่อเนี่ย ไม่มีแบบ question บอกอะไรหน่อยเหรอ เฮ้ย นี่ไงเจอแล้วตัว อี โอ้โหหาตั้งนาน วันนี้เป็น วันที่เจ็ดเดือนมิถุนายนปีสองพันสิบเก้า
越してからもう一週間経つのか。
สัปดาห์นึงแล้วนะ ที่แม่กับฉันย้ายมาที่นี่ อ๋อเป็นบ้านหลังใหม่นี่หว่า ว่าอยู่ทำไมมีกล่องก็คือบ้านที่เพิ่งย้ายมานะ ลองสังเกตพวก
早く物を片付けなきゃな。
ฉันควรจะทำความสะอาด ไอ้นี้ให้เร็วๆเนี่ยแล้ว น่าสิถ้าเกิดว่าจะทำความสะอาดต้องไปหาไป เก็บกล่องอะไรพวกนี้เนี่ย เก็บกล่องเก็บกล่องก็ต้อง น่าจะมีห้องที่เปิดได้แล้วมั้งเนี่ย ฮะ ไม่ได้ดิ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ห้อง โอ้ โอ้ อะไรอะอะไรอะ ไม่เป็นไรนะเราเป็นคนชิวๆก็ไม่ต้องสนใจเถอะด้านบนนี้มันจะมีห้องไหนเปิดได้วะ ถ้าไม่มีเปิดได้ก็คือเราต้องไปห้องนั้นอ่ะอันนี้ไง อะไรเนี่ยไฟฉาย ออกมาทำไมนี่
暗くなったなぁ。
มันวะ เดี๋ยวนะ มืดแต่เมื่อไหร่เนี่ย เอาโอ้โห เชี่ยบรรยากาศ บรรยากาศน่ากลัวมากเลย ถ้าห้องที่มันไม่มีตัว อี คือเรา โอ้นี่อันนี้เปิดได้แล้ว ใคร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 มาใครมาใครมา แฮ แฮ น่ากลัวมากเลย น่ากลัวจริงๆ ผมว่าห้อง น่าจะมีปริศนาอะไรกับห้องนู้นแน่เลย โอ้ มีการน้ำร้อน สี่ ฮะอะไรอ่ะ สี่ ขอดูดิสิ อ๋อมันเป็นคาจิญี่ปุ่น เมื่อกี้มีใครเดินด้วยอ่ะคุณแม่เรา แม่เราเนี่ยมันมันมันเหมือนผีแต่ว่าหน้าตายังไม่เห็นเลย เชี่ย นี่ห้องแม่เรา อ๋อเข้าใจแล้วสี่แล้วก็ต้องมาใส่โค้ดตรงนี้ อันนี้คืออะไรเจ็ด ขอดูสิ โค้ดคือมันเป็นยังไง คือผมจะรู้ได้ไงว่าไออันไหนมันมาก่อนเนี่ย คือ ไม่คิดจะบอกหน่อยเหรอ เออทางเดียวผมก็ทางเดียวก็คือผมต้องลงไปด้านล่างสินะ ก็คือด้านล่างด้านล่างบรรยากาศมันแบบอุบาทมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปดูให้ทั่วก่อนเผื่อว่าห้องเราน่าจะมีตัวอักษรอะไรพวกนี้ อะไรเนี่ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> หลอนมากเลย ห้องนี้ห้องนี้ที่เราเข้าไปเมื่อกี้ เอ้ยไม่ใช่ดิ เรามาดูสิ หลังเนี่ยไม่มีเหมือนว่าห้องนี้จะไม่ไม่มีไม่มีจริงดิ ไม่เชื่อ กาต้มน้ำห้องน้ำเสื้อทาทามิ ห้องเก็บของ ห้องของฉัน หมายความว่าไงเนี่ย อันนี้อันนี้คือคือห้องใครเนี่ย ไม่ใช่ห้องแม่ห้องแม่จะมีสองห้องอ่ะ บ้าหรือเปล่า ทางเดียวก็คือต้องลงไปด้านล่างแล้ว เฮ้ยแม่นี่หว่า ก็ว่าอยู่เมื่อกี้ใคร เราเปิดห้องนี้สิ เอ้ยโอ้โห ตกใจหมดเลย อันนี้เลขสอง เอ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย บ้านฉันเป็นอะไร บ้านฉันเป็นอะไรเนี่ยมีไอ้นี้คืออะไรนะ แต่ว่าห้องนี้ อะไรอะเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ ไอ้ตรงนี้มันเหมือนมีกระจกอะไรเลยเนี่ยไม่น่าไม่น่ามีอะไรหรอกอันนี้ด้านล่าง เอ้าแล้วไอ้ที่เปิดมันมันมันทำให้เราสงสัยเนี่ยแต่ว่าไม่มีอะไรทีอ่ะเอาจริง นี่เจอแล้ว เจ็ด เจ็ดแล้วมันซ้ำสองอันนะ เจ็ดแล้วมันซ้ำสองอัน เอ้ยต้องหาทางเป็นต้องหาทางไงก็ได้ให้ให้ให้พวกพวกนี้เนี่ยเอ้ย เฮ้ยไอ้นี่น่ากลัวมากเลยนะพูดเลยนะ เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เสียงเหมือนกระดาษเลยฮะ ใครทำอะไรตก เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ ตัวเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดสองแล้วก็ไอตัวหนึ่ง แต่ว่าเจ็ดมันมีสองมันมีสองอันนี้ผมต้องเดาไปมั่วๆใช่ไหม ไอทางนี้มันน่ากลัวมากเลย ขออ้อมไปด้วยกัน นะ เกมเอ้ย แม่มาทำอะไรเนี่ย ฮะ แม่ไหน เศษกระดาษ เศษกระดาษลงมาเพียบเลย แหมห้องนี้เดินแล้วมันกระตุกแปลกๆเนี่ยมันก็มีแบบพวกแบบกระดาษอะไรพวกนี้การบ้านเราหรือเปล่าวะ อารมณ์แบบโนบิตะ เอ้ย แล้วคือรหัสนี่ยังไงยังไงอะงงๆอยู่เลย ผมไม่ค่อยเข้าใจกับการใส่รหัสเลย แต่ว่านะ ปิดก่อนได้ไหม อืม เจ็ด เราต้องใส่ตามที่เราเคยเรียงเรียงตามที่เราเจอไหมเลขแรกที่เราเจอมันเป็นเลขนู้เดี๋ยว เลขแรกที่เราเจอมันคือห้องนี้ไหม เอ้ยไม่ใช่ดิ รู้สึกว่าจะเป็นห้องนี้ ไม่ใช่ โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว แสดงว่าห้องนี้น่าจะเป็น เราเจอมาห้าเลขแล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นแบบ เรียงลำดับเรียงลำดับอะ กาต้มน้ำคือห้องอะไรวะ ห้องเก็บของห้องของฉันห้องของฉันกาห้องน้ำห้องเก็บของที่รู้คือห้องนี้น่าจะเป็นห้องเก็บของเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรเลย เดี๋ยวขอสังเกตรายละเอียดอะไรก่อนเสือทาทามิคืออะไรอ่ะผมอยากไปผม ถ้าถ้าออกเกมไปอ่ะไม่รู้ว่าจะเซฟอันนี้ไหม ดูทรงไม่น่าไหม สี่โอเคได้แล้ว แล้วก็ห้องนี้มีใช่ไหม ซึ่งอันนี้เป็นห้องใครก็ไม่รู้ เราสังเกตไม่ได้เลย แต่ว่าเขาบอกว่าห้องของฉัน ห้องของฉัน ก็อาจจะเป็นห้องของเราก็ได้ ถ้าเป็นห้องของเราคือตรงนี้จะเป็นเลขเจ็ด จากนั้นเราก็ลงไปด้านล่าง เพราะว่าจำรหัสไม่ได้ คือเมื่อกี้ไม่รู้มันเป็นไอตัวอักษรญี่ปุ่น เอ้า ทำไม ทำไมเลื่อนไม่ได้นี่ อันนี้ได้ละ ได้ละ เมาส์ก็ไม่มี สอง โอเค เสื่อทาทามิกาต้มน้ำ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เสื่อทาทามิ น่าจะเป็นเลขเก้านะ จากการคาดเดา ที่ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ แล้วก็นี้ก็เป็นเลขเจ็ด ไม่ถูก <laughs> ไม่ถูก กูไปดูใหม่ก่อน อันนี้นะ จะลองเปลี่ยนเป็นเลขเก้าดู อันนี้ก็เจ็ด เปิด เปิดไม่ได้ ทำไมวะ หรือว่าสลับกันวะ ห้องเก็บของ ห้องเก็บของมันคือเลขสี่ แล้วก็อันแรกอ่ะ จะเป็นการน้ำร้อน ใช่ปะ ส่วนแรกเป็นการน้ำร้อน งั้นเดี๋ยวลอง ลองเปลี่ยนดูนะ ถ้าไม่รู้จริงๆก็คงต้องพึ่ง YouTube แล้ว ไม่กล้ากดออกเกม กลัวมันหลุด ได้แล้ว ได้แล้ว
え、
เอ๊ะ
これって借金ってこと？
นี่มันมี นี่ไม่ใช่เหรอ อุ้ย อะไร รำคาญนะ แล้วผมจะเอา อันนี้มันเป็นใบเสร็จหนี้เหรอ อันนี้คือเอาแล้วใช่ไหม แล้ว แล้วไงต่อเนี่ย เอาเถอะ เมื่อกี้แม่ทำอะไร เสียงดังมากเลยนะเมื่อกี้ เฮ้ย คุณแม่ เมื่อกี้เหมือนจะเป็นห้องนี้นะ ก็ไอห้องไหนที่มันปิดอะห้องนั่นแหละ คิดว่า เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย ผูกคอตายเหรอ เอาคุณแม่ ทำไม ทำไมยูผูกคอตายเนี่ย แต่เฮล ตัวเราเป็นอะไรเนี่ย โอ้โห ไม่นะ เฮ้ย เอ่อ ผมควรทำยังไง ผมว่าไปนอนแล้วกัน น่าจะเป็นความฝันเอง เฮ้ย แล้วตัวตัวละครเรา ตัวละครเราเหมือนสติจะแตกเลยนะ ผมกดตัว อี ไม่ได้อ่ะ อุ้ย แล้วตัวละครเราทำเสียงแบบน่ากลัวมากเลย อืม คุยกับอะไรกับแม่ได้ไหมเนี่ย เอ๊ะ จะจะคุยอะไรได้อะเขาตายไปแล้ว อ้าว ไม่คิดจะแบบฝากข้อความอะไรหน่อยเหรอ เอ้ย เออ ห้องนู้นไง ห้องนี้ ห้องนี้ไง ห้องนี้ไง ลองดู เปิด ลองเปิดดู ป่า <laughs> เปิดไม่ได้เหมือนเดิม อะไรเนี่ย นี่เราเอาไม่ได้อะใบเสร็จนี่เราเอาไม่ได้ อะไรเนี่ย สี่สองเก้าเจ็ดเจ็ด ผมจำเผื่อ จำเผื่อเอาไว้คือเผื่อ เผื่อแบบไม่ต้อง restart เกมอะไรเงี้ย อ๋อ นี่ไง หาไม่เจอคือมันเป็นจดหมายอยู่ข้างๆ โอ้โห รู้สึก สี่ชั่วโมงผ่านมา คือหาตั้งนานอ่ะ ไม่ใช่เลย คือมาอยู่ข้างๆ เราไม่รู้ได้ไงวะ รู้สึกว่าแบบตัวเองแบบตาบอดอ่ะ นี่เราอยู่ที่ไหนกันไม่รู้เนี่ย จดหมายเหมือนเมื่อกี้อะตอนตายจนคุณแม่ก็เขียนก็เขียนแบบจดหมายไว้ ไว้ที่ล้างหน้า โอ้ แล้วจดหมายนั่นคืออะไรก็ไม่ให้ตัวละครเราอ่านเลยนะ เอ๊ะ แล้วเรามา เรา เราอ่านจดหมายเสร็จแล้วเรามาที่นี่คือเราจะมาจ่ายหนี้ใช่ไหม เมื่อกี้มันเป็นหนี้ พอสักพักหนึ่งแม่ก็ผูกคอตาย ใคร ใคร <laughs> เดาผมเดาว่าแม่คุณแม่น่าจะติดหนี้ติดหนี้แบบหลายบาทหลายหลายหมื่นแสนล้านอะแล้วทีนี้ก็ได้ไปแบบฆ่าตัวตายอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยผูกคอฆ่าตัวตายแล้วก็ใส่คำสั่งเสียเอาไว้ เอ้ยไอกา เอ้ย อะไรนี่ แบบนี้หมายความว่าไงเนี่ย ทำไม ทำไมมีเชือก คือเราจะทำได้เหรอ ไม่ได้สิ เอ้ย วิดีโอเทป ศูนย์เจ็ดจุด จบแล้ว What จบแล้วเหรอ โอ้โห มีเสียงไม้ มีเสียงเชือก เหมือนกำลังเชือกแบบกำลังตึงอะ แล้วเมื่อกี้อะเรามีวิดีโอเทปอะไรก็ไม่รู้ ตอนเข้าเกมอ่ะเมื่อกี้มันจะมีเสียงเหมือนใส่บันทึกใส่อะไรสักอย่างหนึ่ง เอ้ยที่เราดูมันคือมันเป็นการอัดคลิปของเด็กคนนี้นะเหมือนกับว่า เขาถ่ายเหตุการณ์หมดทุกอย่างเลยแล้วก็ทิ้งคลิปแล้วก็ทิ้งแบบเทปเอาไว้ในศาลาถ้าถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนนี้เขาว่าอัดคลิปแสดงว่าน่าจะเป็นวันสำคัญแบบ Happy Birth Happy Birthday อะไรเงี้ย ทีนี้พอเด็กสาวเขากลับไปแบบเพิ่งย้ายบ้านมาใหม่อ่ะก็แบบ อาจจะไม่ใช่วันเกิดเขาอาจจะเป็นแบบตื่นเต้นกับบ้านใหม่อะไรพวกนี้ พอเดินเดินไปสักพักหนึ่งก็คุณแม่ก็แบบไม่ค่อยแบบโผล่หน้ามาให้เห็นอะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบ เวลาตอนตอนเราไปดูหน้าเขาก็มีบอกอยู่นะว่าแบบแม่แบบช่วงนี้ไม่ค่อยดีอะไรอารมณ์ไม่ค่อยดีอะไรก็พอทีนี้ เหมือนกับว่าแบบเราจะกัดเราจะเก็บข้าวข้อของอ่ะอันนี้ก็ยังอันนี้ก็ยังงงอยู่ว่าทำไมมันอยู่ๆมันกลายเป็นตอนกลางคืนนะ ท้ายปุ๊บคุณแม่ก็เลยฆ่าตัวตาย ในช่วงกลางคืนนั้น คุณลูกก็เลยเสียใจ ก็ไปอ่านเอากระดาษอะไรมาก็ไม่รู้ ซึ่งกระดาษคือมันไม่บอกอะไรมาเลยแล้วเด็กคนนั้นเขาก็เดินไปไปที่ศาลาแล้วก็ไป ฆ่าตัวตาย แค่นั้นเลย เกมมันสั้นมากเลยนะจะว่าไปเดี๋ยว แต่ก็นะมันมีหลายเกมเลยที่มันเกมยาวของ Chilla's Art นะแต่ว่า ผม ยอมเลยเกมนี้น่ากลัวมากเลยเกม Chilla's Art เนี่ยค่าย Chilla's Art เนี่ย เสียดายนะเพราะว่าจริงๆอ่ะผม ผมเคยไปดูแบบคลิปเดียวคนเล่นเกมของค่ายนี้มาแล้ว ซึ่งผมก็ไม่อยากไปแบบเล่นเล่นทั้งที่ตัวเองรู้ว่ามันมันไม่มันไม่รู้ไง แต่แต่ว่าเกมเนี่ยคือไม่เคยเล่นเลยนะเห็นว่าเป็นเกมเก่าด้วยแล้วก็ราคาก็ค่อนข้างจะถูก ซึ่งก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมก็ อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆสำหรับ ผมนะครับผมให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ สำหรับเท่านี้นะครับผมก็ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย